นายวันชัย จริยาเศรษฐโชค ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบ อุดรธานี เปิดเผยถึงกรณีที่สื่อมวลชนนำเสนอภาพของเหลวสีขาวคล้ายน้ำอบเปื้อนบริเวณหินที่มีลักษณะคล้ายหัวงูใหญ่ บริเวณถ้ำนาคา อุทยานแห่งชาติภูลังกา จังหวัดบึงกาฬ ว่าได้สั่งการให้หัวหน้าฝ่ายจัดการท่องเที่ยว และหัวหน้าฝ่ายวิชาการ ลงพื้นที่ตรวจสอบแล้วพบว่าเป็นหัวนาคาที่หนึ่ง ทางอุทยานแห่งชาติภูลังกาได้ดำเนินการทำความสะอาดบริเวณที่เปื้อนน้ำอบสีขาวแล้ว ยังไม่พบความเสียหายต่อหินดังกล่าว คาดว่าเกิดจากนักท่องเที่ยวที่ไม่ปฏิบัติตามกฎที่อุทยานแห่งชาติกำหนดไว้ โดยใช้น้ำอบสีขาวป้ายบริเวณดังกล่าว สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบ อุดรธานี ได้กำชับให้หัวหน้าอุทยานแห่งชาติภูลังกา จัดกำลังเจ้าหน้าที่เฝ้าระวังไม่ให้เกิดเหตุซ้ำอีกพร้อมกับดำเนินการสอบสวนหาตัวผู้กระทำผิดมาลงโทษ ร่วมกับการกำกับไกด์ท้องถิ่นที่นำเที่ยว ห้ามปรามและควบคุมนักท่องเที่ยว ให้ปฏิบัติตามกฎที่อุทยานแห่งชาติภูลังกากำหนดไว้อย่างเคร่งครัด